รัฐมนตรีช่วยกลาโหมขอวีระอย่ากดดันทหาร เชื่อมือกองกำลังบูรพาเคลียร์ได้ ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีที่นายวีระสมความคิดนำมวลชนพร้อมกับรถแบ็คโฮเข้าพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว เพื่อขับไล่ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยไทย พื้นที่วันนี้ว่าในช่วงที่ยังคงรับราชการในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เคยเจอปัญหาในลักษณะเป็นเหตุการณ์เดียวกัน เกิดขึ้นจากคนคนเดียว อยากขอความกรุณาให้เจ้าหน้าที่มีอิสระในการปฏิบัติงาน เนื่องจากด้านหน้าเป็นชาวกัมพูชา ซึ่งเป็นภัยคุกคามของเรา และให้ทหารที่อยู่ในแนวหน้า มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังเผชิญหน้า เชื่อว่าความรักชาติทุกคนมีเหมือนกันหมด แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ ขอให้ทหารมีสมาธิในการแก้ไขปัญหา เช่น การเก็บกู้ทุ่นระเบิด รวมถึงปัญหาอื่นๆ จึงขอวิงวอนประชาชนที่จะเข้าไปในพื้นที่ ว่าเข้าไปในลักษณะของการให้กำลังใจกัน จะดีกว่า จะให้ทหารต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ซึ่งในอดีตตนก็เคยพบกับนายวีระ และเคยขอร้อง ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งนี้เชื่อว่ากองกำลังบูรพาจะมีวิธีการในการจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วเมื่อถามว่าสิ่งที่นายวีระดำเนินการอยู่จะสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาหรือไม่พลโทอดุลกล่าวว่าตนไม่ทราบแต่ขอให้กองกำลังบูรพาซึ่งเป็นกองกำลังทหารได้ทำหน้าที่ป้องกันประเทศและควรใช้กลไกที่มีอยู่แก้ไขปัญหาดังกล่าวซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามในข้อตกลงกับกัมพูชาไปแล้วว่าต้องดำเนินอย่างไรบ้างอยากให้กลไกเหล่านี้ได้เดินหน้าต่อไปหากไม่มีอะไรคืบหน้าค่อยมาเคลื่อนไหวเมื่อถามว่านายวีระได้ขีดเส้นว่าให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายไม่เช่นนั้นจะดำเนินการขับไล่พลโทอดุลกล่าวว่าตนไม่ทราบว่าขีดเส้นหรือไม่แต่ยืนยันว่าได้มีการพูดคุยกันในระดับรัฐบาลแล้วว่าให้ดำเนินการในเงื่อนไขสี่ข้อซึ่งมีเรื่องบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วอยู่ด้วยก็ให้เขาดำเนินการไปหากไม่ทำค่อยมากดดันกันซึ่งปัจจุบันเราโชคดีที่กองทัพรัฐบาลประชาชนมีความรักชาติมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคนทำงานคือทหารซึ่งมีความเสี่ยงใต้ดินก็เจอกับระเบิดข้างหน้าก็เจอปืนเล็กรวมถึงไม่รู้ว่าจะมีลูกปืนใหญ่มาจากข้างบนด้วยหรือไม่